ข้าวข้าวโอเค ไม่มีข้าว อุ้ยว่ะ ตัวอุ้ยว่ะ ได้หมื่นหนึ่งเลยวะ พี่นอนอยู่ใช่ไหมใช่ คิดถึงหรอ ขอบมีข้าวเยอะวะยืมก่อนดิ
แล้ว
บอส
เราอ่ะหมดพร้อมกันเพราะเมื่อกี้เราเกิดพร้อมกัน
อืมบอส
ความหวังเดียวของเราคือ
บอส
หนุ่มเสื้อดำ
บอส
พ่อประบัว
ว่า
ขอข้าวหน่อยครับ
ขอข้าวหน่อยครับ
มีอยู่สองจาน
สามเจ็ดหนึ่ง
ครับผมผมสี่เจ็ดเจ็ดครับ
สามเจ็ดหนึ่งครับ
สามคน ฟังให้จบก่อนดิมีอยู่สองจานสามคน ต้องมีคนหนึ่งอด
ทำไงปล่อยฉุบปะ เอาพี่ตัดก่อนอีกคนหนึ่งที่ได้พี่พี่
อืม
กูแดกก่อนแล้วแน่ๆกูแดกก่อน
พอผม
อะไรวะ
แน่ๆกู
อะไรนะฝากดาวเป็นกำลังใจให้บอสด้วยครับ I have to ยกขอบคุณครับ
จะวัดกันด้วยวิธีอะไร
ขอบคุณครับ นี่ มึงกับกูต้องปล่อยฉุบกัน
ป้ามา อือฮึ
ว่าอะไรปะ ระหว่างเราให้บอสนับหนึ่งสองสาม ถ้าเกิด ยืน คือค้อนนั่งคืนไกล มีแค่สองตัวเลือกเท่านั้น
ยืนคือค้อนนั่งคือกรรไกร
<laughs> งงปะงงไอ้เหี้ยงง
โอเคไม่งง งงไม่งง
ไอ้เหี้ยจะชนะกันไงกันไกลชนะค้อนยังไงวะกูงงว่ะ
เอาสามอย่างอ่ะมีสามอย่างด้วยแล้วก็แล้วก็ยกมือแบบนี้
อ่ะไอ้เหี้ย อ่ะยกมือคืออะไร
ยกมือแบบนี้คือกระดาษกระดาษ
อ่ะอ่ะโอเค
เห็นไหม
โอเคไหม
อันนี้ค้อนนะนี่ค้อนกลมๆคือค้อน
อ่ะ
ครับผม
ค้อนอ่ะ
อ่าค้อนยืนคือกรรไกร
อ่ะ อ่ะ
โอเคครับ
ยกมือคือกระดาษโอเค
อันนี้กระดาษ อ่า
โอเคครับ
อ่า <laughs> โอเคโอเค
แห
โอเค
ม
มาไอ้เหี้ยใครจะตายอ่ะมาเด ให้บอสดัม
ขอบคุณนับเลยครับ
หนึ่งสองสาม
กูชนะ บอสสาม
เฮ้
สามเจ็ดหนึ่ง
ย
สามเจ็ดหนึ่ง
ไปเลยไปเช็คไปไวเลย
อดแดกนี่มึงก็อดแดก จกปูนเปล่า จกป่ะพี่ไปแล้วหมูแบบคามาโชมา
ไปดิไปดิได้หมดเลย
แบบเอ้ยเจ้าขอบเอาคามาโชมาดิจกสามคนเลย
ชนะข้าว
เออ
รอนี่นะ
โอเค
ไปด้วยดี
เอาไปเอาคามาโชมาเก็บแล้วไปคามาโช
เอามาโชว์ผมมีของเต็มเลย
ไอ้เหี้ยเอา เอาไปคามาโชกูก็ได้เอาเก็บแล้วไปคามาโชกูเออ
เออ
ไอ้คามาโชกูมีของปะวะ
ของบอกเช็คยัง
ไม่มีไม่มีคันนี้โป่งทำงานอย่างเดียว ถ้าปลาหายกูไปโทษตำรวจเลยพา รถจางรถจางเออว่ะใช่ใช่
เอายิงฉุบคนจ่ายค่าข้าวปะล่ะ มา
เชี่ยสามคนเหรอ
อ่าสามคน
เชี่ยเอาดิ
แพ้ออก
เอาได้ถามบอสด้วยบอสเล่นเปล่าไอ้เหี้ยมึงถามก่อนเนี่ยกูไม่มีปัญหาหรอกไอ้เหี้ยมึงถามบอสเลย พี่
ว่าไงนะ
เปลี่ยนดิ
เล่นเปล่า ข้าวผัดสามจานใครจะเป็นคน
เล่นอะไร
เป่ายิงฉุบจ่ายค่าข้าว
ออก อืม
ค้อนกระดาษเหรอ
ยังไง ฮะอะไรนะ
ขอยิงฉุบไปแล้วเหรอ
ใช่เป่าให้ฉุบแจกค่าข้าวไงสามจานเนี่ย
มาดิ
ใครเป็นคนซื้อ ห้ามเกี่ยงด้วยต้องยอมรับ
คนแพ้สุดนะคนแพ้สุดนะ
ใช่คนแพ้คนแพ้ต้องเป็นคนซื้อ
โอเคหนึ่ง
อ่าทวนทวนกติกาก่อนยังไง ค้อน
ค้อน
อ่ากรรไกร
ถอน
กรรไกร
ยังไง
กระดาษ
กระดาษ
โอเค
ครับ
โอเคนะ
อ่า
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเครียดเดี๋ยวเดี๋ยวมาแป๊บนึง
อืม ว่าบอสดึงให้จาขอบตายเอาวะ เป็นไปได้นะบอสอาจจะดึงให้จาขอบตายก็ได้นะ อืมเอ๊ยยังไง
อ่ะมาพร้อม
โอเค นับเลยพี่ไอ้ขอบอยู่ปะเนี่ย
อยู่
ค้อน
พร้อมโอเค
ครับอยู่
กรรไกรกระดาษ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
<laughs>
เอ้ย หนึ่งสองสาม ไอ้เหี้ยเจ้าดิ
เออ
หนึ่งสองสาม
เอ้ากูชนะ <laughs> เฮ้ยกูชนะแล้วไอ้เหี้ยกูชนะเลย
เฮ้ยมึงกับกูไอ้ขอบ
<laughs>
มึงกับกู
เอาแล้วเอาแล้ว
ก็มาเดี๋ยวครับ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเย็ดดอเย็ดเย็ดชน
อ่า
ได้เล่นได้เล่น
เหลี่ยมเย็ดชนเหลี่ยมเย็ดชนเหลี่ยม
เหนื่อยนะน้ำ
<laughs> กูรับเหรอหนึ่งสองสาม เอาคอนชนะเอากระดาษชนะบอสใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นู่นเลยครับ
เอามาทำไมเนี่ย
บอส
ขอส้มตำครับ
กระเป๋าเอ้ย
ไปเลยไปเลยต้องไปซื้อห้าร้อยห้าสิบสาม
ไอ้ส้มตำเท่าไหร่วะ
ห้าร้อยครับสามจานครับ
จานเท่าไหร่วะ
พันห้าพันพันหกร้อยห้าสิบครับ
บอสบอกหาเรื่องเสียตังค์แท้
พ่อปะโบไม่อยากจ่ายป่ะ ไปเล่นกับเชฟดิ
อ๋อเขาจะยอมเล่นเหรอวะ
ถ้า ก็ถ้าแพ้ปุ๊บเราจ่ายสองเท่าไง
ๆเพื่อเหี้ยอะไรถามว่าเพื่อเหี้ยอะไรเพื่อเหี้ยอะไรจ่ายดีๆก็ได้แล้วก็จบแล้วเนี่ย
แต่นั่นคือชนะได้ฟรีนะ
คุณเชฟเชฟชื่ออะไรครับเนี่ย
ไอ้
ผมชื่อปะทองครับ
ปะทองครับ
ซื้อที่หนูได้ครับ
ครับ
ถ้านั่งลงคือค้อนยืนขึ้นคือกรรไกร
ครับผม อ่าฮะ
คอนเทนต์ไปเนี่ย
ยกมือคือกระดาษ
อ่าฮะครับผม
ถ้าผมชนะคุณ
คอนเทนต์
คุณเลี้ยงข้าวผมโอเคไหม
เออ
คอนเทนต์ไปเหี้ยคอนเทนต์ว่ะ
ครับมามาเล่นกันมาแล้วผมได้อะไร
อืม
มา
ครับคุณผู้ชาย
ถ้าผมแพ้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวคุณ
สองพันสองพัน
โอเคได้ครับมา
ครับ
เลี้ยงข้าวเชฟอะนะ
หนึ่งสองสาม
ใช่ครับ
แย่
อ่า
อ่า
แย่ แย่แย่
ได้อยู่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 
เนี่ยน้องนับเนี่ยต้องนับ
หนึ
ไปเล่ย
งสองสาม เอ้ากระดาษกันเอ้าเอ้าเอ้าพี่แพ้
อ้าว
เรียบร้อย
คือคุณออกช้าคุณออกช้านะ
คุณออกช้าครับคุณออกช้าคุณออกช้าครับ คุณขาแข็งครับผมรู้
รับอะไรดีครับคุณผู้ชาย
<laughs> เอาไงเอาใหม่เหรอ
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไรครับ
กระเป๋าสามหกศูนย์ครับ
กระเป๋าเชฟสี่เจ็ดห้าครับ
เป่าอยู่
เอาไม่ใช่เดี๋ยวรองงหมดแล้วเอาส้มตำห้าจานครับ
สองร้อยบาท นี่กระเป๋าอะไรครับ
ครับผมได้ครับสักครู่นะ
แย่แย่
ห้าสองสี่นะครับ
อุ้ยพี่ ข้างหลังโคตรดีอะ
นี่ครับทานให้อร่อยครับ
เสื้อลายดอกด้วย
ของผมสาม
สวัสดีค่ะ
สามหกศูนย์ครับ
สวัสดีครับ
ราคาสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ไอ้เหี้ยขับเลยดิ
ครับ
กระเป๋าเอ้ยเอาข้าวข้าวซอยหนึ่งค่ะ
เอาซอยซอยข้าวที่หนึ่งเอออะไรนะโทษครับกระเป๋า
นะครับกระเป๋าสี่เจ็ดห้าครับ
เออข้าวซอยครับข้าวซอย
สี่ร้อยบาทครับ
ไม่กระเป๋าสามหกศูนย์ครับคุณผู้ชาย
อ่า กระเป๋าสามหกศูนย์
พี่กูจะซอยแล้ว สวัสดีครับ
เท่าไหร่ครับ
สวัสดีฮะ
พี่ผู้หญิง
พันเจ็ดร้อยห้า
สวัสดีค่ะ
กระเป๋าอะไรครับ
เขามีกุหลาบหลายดอกด้วยอะพี่ดู
สองเจ็ดห้าศูนย์เหรอฮะ
สี่หกสองค่ะ
สี่หกสองนะคะ
โทษทีครับ
กระเป๋าสาม
สามหกศูนย์
พี่ผมชอบครับ
กุหลาบพันอะไรครับดูให้
ไอ้เหี้ย
นี่
หน่อย
งงกระเป๋าไม่กระเป๋า
ครั
อะอะไรนะคะ
กระเป๋าอะไรนะครับ
ทานให้อร่อยนะ
อะไรนะคะ
สามหกศูนย์ครับ
ครับ
พี่ผมชอบครับ
สามหกศูนย์
พี่คนไหนคะ
ครับ
พี่พี่ผมเนี่ยฮะจ้าขอบ
เท่าไหร่ค่าค่าข้าวค่าข้าวเท่าไหร่นะฮะ
อ๋อ
สองพันเจ็ดร้อย
จาขอบเคยเจอกันแล้วนี่
ครับอีกอีกคนนึงครับอีกคนนึงครับคนนู้นครับ
สองพันเจ็ดเจ็ดร้อยจาขอบมึงเบาๆก่อนสองสอง
ครับ
สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
สอง
ไม่ครับเหรอเคิร์ฟเคิร์ฟไม่
สายพิเศษไม่มี
นี่มึงเล่นมุกเคิร์ฟเนี่ย
ครับไอ้
เป็นกระเป๋าอะไรครับคุณผู้ชาย
ไอ้เหี้ย หาทำเลย
ห้าร้อยแปดสิบสามครับ
คุณผู้ชาย ทานให้อร่อยครับขอบคุณครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สี่เจ็ดเจ็ดครับพ่อปะโบ
เออตอนหน้าเชฟเลยครับโอ้โหสุดยอดเลยครับนี่
ห้ามให้ข้าวกันเหรอฮะ
อยู่กันดีหรือเปล่า
อยู่กันดีครับคุณพี่
อยู่กันทีครับ ครับ
พอห้ามให้ข้าวเดี๋ยวให้ให้กล้วยได้
วันนี้มาบอกวันนี้มาวะ
เฮ้ยมาว่ะฟอร์มดีเหรอหรือไงพร้อมปลดปล่อยใช่ไหมหรือไง
พี่นัวเนีย
ไม่ครับไม่ต้องออกแล้วค่ะอ่ะ
ไม่ให้ออกค่ะไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่
ถ้าไม่ใครจะออกครับ
ไม่ต้องออกไอ้ยังไม่ต้องออกไม่ต้องออกเออ
ให้ออก ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ขอออกได้ไหมเรียกน้ำพี่อะไรข้างในอ่ะพาขึ้น เหี้ยอะไรวะ อะไรอะอะไรอะครับ
ข้าวหกแล้วไปไหนไม่ได้ด้วย
ข้าวซอยหนึ่งครับ
ข้าวหกข้าวหกไปไหนไม่ได้ครับ
อ่ะ
<laughs> ตายเหี้ยตายตาย
ต้อง ต้องตมอ่ะต้องตมแล้วซื้อใหม่อย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ตายเหี้ย
โอ้ ย
ตายตายเดี๋ยวผมอุ้มไปข้างนอกเองฮะ
เออมันขยับไม่
เดี๋ยวตอตม
พี่นัวเนีย
ได้นะครับ
ไวกว่าตมไวกว่าผม
ครับ
เพื่อนพี่ชื่ออะไรนะ
ตมแป๊บนึง
คนไหนอะ
พอดีคอมผมแรงอะครับ
หัวเหลืองอ่ะ
เฮ้ย
หัวอะไรนะ
หัวเหลืองอ่ะ
จาคอปอ่ะ
สวัสดีค่ะจาคอบ อ้าวไม่ตอบเอ้าเชีย
<laughs> ไม่ใช่เขาเขาข้าว
ทำไมทำงี้วะ
ไม่ข้าวหกครับ
หกครับข้าวเขาหก ใช่ฮะ
อ๋อ
กินแล้วข้าวติดคอนะฮะ
ครับ
เฮ้ย
มันต้องตมนะฮะ
ผมทรงใหม่นี้มันโดนใจจังเลยอะค่ะ
ทรงนี้มันสะกิดนะสะกิดติ่งดิ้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 ง โทษที
ติ่งอะไรเหรอคะ
อะไรวะเนี่ย
นะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะ ครับผมได้ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
เราจะขับก่อนพี่ข้าวหกแป๊บนึง